เรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ นักเรียนซ่อมแซมเสื้อผ้า ของตนเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ย มันจะมีลักษณะแตกต่างกันใช่ไหมคะอันดับแรกเลยมันจะมีอยู่4อย่างที่เขาให้นักเรียนใส่ในแผนภาพความคิด ให้เขียนลงในแผนภาพความคิด อันดับแรก ก็คือ ได้ที่ตะเข็บอาจจะขาดออกจากกัน ใช่ไหมคะเอาตรวจดูตัวเองซิเขียนแบบนี้ไหม นะคะได้ที่ตะเข็บมันจะขาดออกจากกัน อันนี้ก็คือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะ ที่นักเรียนใช้อยู่ นะคะไม่ว่าเสื้อกางเกงอะไรก็แล้วแต่ ตะเข็บเนี่ยมันจะมีได้ใช่ไหมคะก็เย็บที่ตะเข็บตะเข็บมันขาดออกมันปริออกหรือว่าได้ที่ชายเสื้อ ชายเสื้อ ชายกระโปรง ชายกางเกงอะไรแบบนี้มันจะขาดออกมันลุ่ยออกใช่ไหมคะเราก็จะซ่อมแซมแล้วก็เสื้ออาจจะมีรอยขาดขนาดใหญ่ ลักษณะการชำรุดของเสื้อผ้า นะคะแล้วที่เราจะซ่อมแซม ลองดูซิว่า นักเรียนเนี่ย จะเอา ลักษณะการชำรุดตรงไหนไปใส่ในวิธีการซ่อมแซม ลองดูซิ ใส่ถูกไหมมาดูซิว่าการด้นการสอยการปะการชุน นะคะ ชอบขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย วิธีการซ่อมแซมซ่อมแซมอะไรบ้างมาดูการด้นสิ การด้นเราจะใช้สอยอะไร ตะเข็บที่ขาดออกจากกัน นะคะ เสื้อกางเกงมันมีตะเข็บอยู่แล้วตะเข็บเสื้อเนี่ย เราก็จะไปใส่ตรงที่การด้น นักเรียนดูซิตัวเองใส่ถูกปะล่ะทำเสร็จหรือยังคะนักเรียนทำเสร็จไหมหน้านี้ทำเสร็จไหมคะ บางคนเขาเสร็จแล้วก็ส่งมาแล้วก็มีนะ
ผมครับ
ฮะ การสอยได้ที่ชายมันเสื้อมันลุ่งลิ่งอ่ะ ชายเสื้อชายกระโปรงชายกางเกงอ่ะได้การสอยการปะก็คือเสื้อหรือกางเกงมีรอยขนาดใหญ่รอยขาดขนาดใหญ่ นะคะรอยขาดขนาดใหญ่ การชุนก็คือกางเกงมีรอยขาดเล็กน้อย นะคะมีรอยขาดเล็กน้อย อันนี้ก็จะเรื่องของการซ่อมแซม ถ้าเป็นหน้าที่55 55ก็จะเป็น ลำดับของการ เขาเรียกว่าการสอยซ่อนได้ลำดับที่หนึ่ง ใครที่ยังไม่ได้เขียน หน้านี้ คุณก็ใส่หมายเลขไว้ข้างบนก่อนแล้วคุณค่อยมาเขียนลงให้ถูกต้องนะคะอันดับที่หนึ่งมันอยู่ข้างล่างนะคะลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือเตรียมอุปกรณ์ในการเย็บนะคะเตรียมอุปกรณ์ในการเย็บถ้าใครเขียนเสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ลำดับที่สองก็คือสนเข็มและขมวดปมให้แน่น นะคะสนเข็มขมวดปมให้แน่นอันดับสามก็คือ พับริมผ้าทบสองครั้ง ดูของตัวเองด้วย นะคะคนไหนที่ยังไม่เขียนก็ ใส่ หมายเลขข้างบนไว้ ลำดับที่สามพบริมผ้าทบสองครั้งใช่ไหมลำดับที่สี่ใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวพับ นะคะตามแนวพับ คิว ตรวจดูหรือยังคะ ตรวจดูหรือยังว่าตัวเองถูกไหม ตรวจดูด้วยค่ะ ลำดับที่สี่ใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวพับ ลำดับที่ห้า เนาตามแนวพับ ลำดับที่ห้าจะเนานะคะเนาตามแนวพับลำดับที่หก สอยซ่อนได้ริมขอบผ้า ลำดับที่หกเนี่ยเราจะสอยซ่อนผ้านะคะสอยซ่อนได้นะริมขอบผ้า ลำดับที่เจ็ดสุดท้ายก็คือ เสร็จแล้วก็เลาะได้เนาออก พอเราเย็บสอยซ่อนได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงเลาะได้เนาออกเลยนะคะลำดับที่7นะคะมี7ข้อความให้นักเรียนนำมาเติมลงไปนะคะ ได้แล้วนะ3.1 ได้ไหม 3.1 ตอบได้ไหม 3.1 จะต้องกำหนดแนวสอยซ่อนได้นะ 3.2 ก็คือได้ขาดได้ง่าย 3.3 ก็คือเห็นได้น้อยที่สุด นะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสอยซ่อนได้นะ ถ้าการสอยซ่อนได้เนี่ยเราก็ 3.1 เนี่ยก็คือต้องกำหนดแนวที่จะสอยซ่อนได้ด้วยนะคะ ลำดับ 3.2 ก็คือได้ขาดได้ง่ายนะคะได้ขาดได้ง่ายถ้าหากว่าเราใช้ได้เส้นเดียวต้องใช้ได้เส้นคู่นะ 3.3 ก็คือเห็นได้น้อยที่สุดก็คือสอยซ่อนได้เนี่ยข้อดีของมันก็คือจะต้องเห็นได้เนี่ยน้อยที่สุดเลยนะคะสอยซ่อนได้ แบบไม่ให้เห็นเลยยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ ต่อไป พับหน้าไว้นะ มาดูตรงนี้ใส่ลำดับ เราใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอนักเรียนใส่ยัง ใส่ยังคะ
ใส่แล้วครับ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปตั้งนานแล้วครับ
ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว ทีนี้มาดูหน้า57หน้า57อันนี้บันทึกซ่อมแซมเสื้อผ้า เขียนไปหรือยัง
เขียนไปแล้วครับ
เขียนแล้วใช่ไหม อันนี้มาดู อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะตรวจให้ทีหลัง มาดูที่เรา ซักตากเสื้อผ้าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซักตากเสื้อผ้าไปอาทิตย์ที่แล้วแล้วครูให้นักเรียนไป กิจกรรมที่สอง ทำกิจกรรมที่สอง นะคะ กิจกรรมที่สองหน้า65ค่ะหน้า65เอาคะแนนนะคะหน้านี้ ติดคะแนนนะคะ อ่ะดูซิว่าตัวเองเขียนถูกไหม ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นรูปภาพ การรวบรวมข้อมูลวัสดุอุปกรณ์ในการซักผ้า ภาพที่หนึ่งก็คือซักด้วยเครื่อง ภาพที่สองคือซักด้วยมือ
ครับไม่ได้ยินครับ เสียงเพื่อนมันรบกวนนะครับ
นะ
เสียงเพื่อนมันรบกวน
แฟ้มไงดี
ใครเปิดไมค์ไว้อะ
ก็ใครเปิดไมค์อะคะ จะเปิดทำไมไมค์อะ
แฟ้ม
ปิดไมค์เลยค่ะคนไหนเปิดไมค์ปิดไมค์เลย แล้วก็ปิดหน้าปิดตากันหมดอะ เห็นแต่ดำปึ๊ด มาดูกิจกรรมที่สองการซักเสื้อผ้าแล้วก็ตากเสื้อผ้าเนี่ยภาพที่หนึ่งเนี่ยก็คือซักด้วยเครื่อง นักเรียนลองดูซิว่าซักด้วยเครื่องเนี่ยในรูปภาพเนี่ย มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการซักเสื้อผ้าเวลาเราซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องซักผ้า
แฟบครับแฟบแฟบ
แอปน้ำยาปรับผ้านุ่มตะกร้า
นักเรียนก็เขียนลงไปเลย
ครับ
นักเรียนเขียนลงไปเลยถูกไหม มีอะไรบ้างในรูปภาพน้ำยาปรับผ้านุ่มมีเครื่องซักผ้า ใช่ไหม ต้องมีเครื่องซักผ้าก่อน พอมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ต้องมี แฟบหรือเขาเรียกว่าสารซั
ตะกร้าครูตะกร้า
กล้างใช่ไหมคะ สารซักล้าง แล้วก็ต้องมีตะกร้าใส่ผ้ามา มีตะกร้าใส่ผ้ามา แล้วก็ต้องมีน้ำยาปรับผ้านุ่มเห็นไหมคะ ทั้งหมด4อย่าง ถูกไหมถูกแล้วก็ตรวจเลยตรวจลงไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูซักด้วยมือ ซักด้วยมือ
ตะกร้าเอ้ยตะกร้าแล้วก็
ตะกร้าใส่ผ้านะคะ
กะละมังครับกะละมัง
ตะกร้าเขาเรียกว่าตะกร้าใส่ผ้าต้องใส่ผ้าด้วยนะไม่ใช่มีแต่ตะกร้ามาอย่างเดียว ตะกร้าใส่ผ้า มีกระมังแล้วก็มีผงซักฟอก
กะละมังครับ
ผงซักฟอกแล้วก็มีอะไรอีก
แปรงขัดครับ
มีแปรงซักผ้า เขาเรียกว่าแปรงซักผ้าค่ะไม่ใช่แปรงขัดอันนั้นก็ต้องไปขัดพื้นขัดส้วมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าแปรงซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่มี5อย่างถ้าเราซักด้วยมือ ซักด้วยมือจะมี5อย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะตรวจไว้ ตรวจไว้หน้านี้พับไว้ หน้านี้พับไว้เลยหน้านี้เดี๋ยวให้ถ่ายส่วนตัวส่งมาเลยนะถ่ายส่วนตัวส่งมาว่าตัวเองอะ ถ่ายส่วนตัวส่งมาว่าตัวเองเขียนถูกไหม นะคะเวลาเขียนนี่ต้องหัก คะแนนด้วยนะถ้าเขียนผิดอ่ะ ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะไม่ใช่ว่าให้10 10 10เลยนะต้องหักการเขียนด้วยว่าเขียนถูกไหมถ้าเขียนไม่ถูกก็ต้องหัก
ครับ
คะแนนด้วยนะคะ หน้านี้หน้า65เขียนไว้เลยว่าถ่ายส่งนะคะเดี๋ยวถ่ายส่ง ถ่ายส่งไลน์ส่วนตัวเลย หน้า65นะหน้าหนึ่งแล้วนะหน้า65พับมาเยอะๆจะได้รู้ ต่อไป หน้า65เสร็จแล้ว
74ครับ
74กับ75อ๋อ74เปิดไปหน้า74พอเราซักผ้าเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยตากผ้าแล้วก็ต้องเก็บผ้าพับผ้าแล้วก็รีดผ้าอ้าวมีอะไรบ้างเสื้อผ้าของเราชื่อเราเขียนเสร็จหรือยัง หน้านี้นะเขียน สองหน้านะ65กับ74เนี่ยเดี๋ยวเตรียมด้วยนะ อ้าว ดูซิว่าเรา มีเสื้อผ้าแบบไหนบ้างที่เราเขียนลงไปในข้อมูลเนี้ยนักเรียนต้องเขียนให้ถูกนะคะ ก็คือมันใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนไงเสื้อผ้าเนี่ยนักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันเริ่มตั้งแต่มีอะไรบ้างเสื้อนักเรียนใช่ไหม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่กระโปรงถ้าเป็นผู้ชายก็ใส่กางเกงถูกไหมคะกางเกงนักเรียนกระโปรงนักเรียนใช่ไหมลูก ต่อไป มีอะไรอีกที่เราใส่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่บ้านเราก็ใส่เสื้อยืด
เสื้อ
ใช่ไหมคะ
เสื้ออะไรอะ
ชุดเนตรนารีผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นชุดอะไร ชุดลูกเสือ
ลูกเสือครับ
ลูกเสือ
ชุดลูกเสือ นะคะแล้วก็มีอะไรอีกที่เราต้องใช้เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องใช้อะไร
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
คุณหนูครับ
เรียกว่าผ้าเช็ดตัวก็ได้นะคะแล้วก็เวลาเรามาโรงเรียนเราต้องใส่อะไรด้วย ใส่รองเท้าอ่ะ
รองเท้าเหรอครู
ใส่อะไรอ่ะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าก็ต้องใส่ด้วยต้องเอาที่มันเขาเรียกว่าต้องเอาที่
เน็กไทครับเน็กไท
ที่มันสำคัญจริงๆที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนะคะเราก็ได้หมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7ทีนี้แยกเอามาใส่ในข้อ2เสื้อผ้าที่นักเรียนจะต้องรีดนักเรียนรีดอะไรบ้างนักเรียนก็ใส่ลงไปแดดมาหรือไม่ก็1 2 3ได้นะคะ1 2 3 4ก็แล้วแต่เสื้อผ้าที่เราไม่ต้องรีดอะไรบ้างใส่ลงไปอันนี้หน้านี้หน้า74สองหน้าแล้วนะ65กับ74นะคะอ้าวทีนี้เปิดไปสิเอาที่ง่ายๆก่อน เอาง่ายๆนะคะง่ายๆง่ายๆคือหน้า76อ่ะเปิดหน้า76ก่อน หน้า76เปิดยังคะ เรียงลำดับขั้นตอนการพับผ้า พับเป็นไหมเวลาพับเสื้อผ้า หรือว่าขยุ่มขยุ่มใส่ตู้เลย
พับเป็นค่ะ
ให้เขียนหมายเลข1 2 3ว่าเราพับส่วนไหนก่อน4.1ก่อน 4.1 ใครจะตอบ ใครจะตอบลองเปิดตอบให้ฟัง
หนูค่ะ
อ่ะกีตาร์ก่อนอ่ะกีตาร์
ภาพอันที่สองอันดับหนึ่งค่ะส่วนภาพอันที่สามอันดับสองภาพอันที่หนึ่งอันดับสามค่ะ
เดี๋ยวก่อน ที่อยู่ทางซ้ายมือ ซ้ายมือเลยจะเป็นตัวอย่าง ของผ้าที่นักเรียนจะพับ นะคะผ้าที่นักเรียนจะพับคือทางซ้ายมือเนี่ย เป็น เสื้อผ้าที่นักเรียนจะต้องพับมันจะมีอยู่แค่สามอย่างใช่ไหมอ่ะสามอย่างหมายเลขหนึ่งอันไหนคะ
หมายเลขหนึ่งอันที่สามอะค่ะ อันที่มันมีลูกศรสีเหลือง
ไม่ถูกอ่ะ หมายเลขหนึ่งต้องอะไรก่อน
อันที่สอง
หมายเลขหนึ่งต้อง อันที่สองอันที่สองที่แผ่ใหญ่ๆแล้วมีก็เรียกว่ามี
อันที่สองครับ
จุดไข่ปลาเห็นไหมคะ จุดไข่ปลาสองข้างเลยนะ อันนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองคืออันไหน ริมขวามือสุดถูกไหมคะ
ริมสุด
อันที่สามครับ
ขวามือสุดเลยนะขวามือสุดเลยนะ
อันที่สามอันสุดท้าย
อันที่สามอ่ะขวามือสุดเลยนะพับ จาก จุดไข่ปลาเห็นไหมคะพับเข้าหากัน พอมาอันที่สามคือพับเสร็จแล้วก็คือพับทบเห็นไหมคะหมายเลขสองเขามีจุดไข่ปลาแบ่งครึ่งให้นักเรียนตามแนว อะไรคะ แนวนอน ให้นักเรียนพับครึ่งไปมันก็จะได้หมายเลขสามเห็นไหมคะ ก็จะต้องเป็น312โอเคไหม312เอาเขียนลงไปเลยค่ะ312ต่อไป 4.2
หมายเลข
231ครับ
231ค่ะ
โอ้เก่งมาก2 3 1เก่งมากเลยนะคะ2 3 1คือ1มันจะมี ไข่ปลาให้นักเรียนพับตามใช่ไหมคะหมายเลข2พอเราพับแล้วเห็นไหมคะก็จะได้หมายเลข3 4.3
321
321ครับ
3 2 1เก่งมาก3 2 1นะคะตามจุดไข่ปลาเลยนะคะพับข้างเข้ามาก่อนแล้วก็พับครึ่ง 4.4
231
231
อ๋อเก่งเก่งเก่ง2 3 1นะคะ2 3 1ก็คือ เขาให้พับ ทบเลยครึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ พอเสร็จแล้วมาหมายเลข2ก็คือพับครึ่งของแนวนอนแล้วก็จะได้ พับเสร็จเรียบร้อยหมายเลข3นะคะ เก่งมาก2 3 1พับเสื้อผ้าเป็นแล้วนะคะ อ้าวทีนี้มาดู เดี๋ยวอันนี้ต้องนักเรียนต้องไปทำที่บ้านเองทีนี้มาดูหน้า80เลยค่ะ80 80จะเป็นแบบพัฒนาทักษะ ที่เราเรียนแล้วว่าเราเข้าใจหรือเปล่า ทำพร้อมกันนะ ก็จะเก็บคะแนนด้วย80 81เนี่ยนะ แบบฝึกคือ80กับ81นะเขียนไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเก็บคะแนนหน้าไหนบ้างนะคะนักเรียนต้องกากบาทไว้เลยจะได้รู้ว่าหน้านี้ครูจะเก็บคะแนน2หน้า80 81มาดูข้อ1พร้อมกัน เลือกเอาเองนะครูอ่านให้ฟังแล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วต้องเอามาเอง เพราะเหตุใดต้องใช้ได้สีเดียวกับเนื้อเสื้อผ้าที่จะต้องซ่อมแซม ทำไมเราต้องใช้ได้สีเดียวกัน
เพราะกลมกลืนสวยงามครับ
นักเรียนฝนเองเลยฝนเองเลยค่ะ นักเรียนเลือกข้อไหนนักเรียนฝนเองเลยต่อไปข้อ2ถ้าสอยซ่อนได้เมื่อกี้เนี่ยที่นักเรียนที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ยว่าสอยซ่อนได้อะประเมินผลงานจากสิ่งไหนมากที่สุด บอกไปแป๊บๆเนี่ย สอยซ่อนได้เนี่ยเราจะต้องยังไง
ข้อที่หนึ่งครับ
นักเรียนฝนเลยฝนนักเรียนเลือกข้อไหนนักเรียนฝนเลยค่ะไม่ต้องพูดก็ได้ ต่อไปครูแค่อธิบายให้ฟัง ให้เห็นอีกหน่อยหนึ่ง ข้อ3ถ้าใช้ตะขอรับกับตะขอเกี่ยวต่างชุดกันจะเกิดผลยังไง ถ้ามันต่างกัน นักเรียนคิดว่าไม่สวยงามเกี่ยวกันไม่ได้เสื้อผ้าชำรุดง่ายหลุดจากกันได้ยากอะไรแบบนี้ค่ะ ผลเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าถ้าหากว่ามันต่างกันมันจะเป็นยังไง ต่อไปข้อ4เสื้อผ้าที่นักเรียนใช้แปรงซักอะ แทนการซักด้วยมือตามปกติเสื้อผ้าชนิดไหน ที่นักเรียนคิดว่าจะต้องใช้แปรง ซัก เอาแปรงมาขัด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 เนี่ย ซักด้วยมือเนี่ย นักเรียนคิดว่าเสื้อผ้าชนิดไหน ทันไหมอ่ะต่อไปข้อ5ถ้าพบป้ายสัญลักษณ์แบบนี้บนเสื้อเนี่ยนักเรียนคิดว่าจะปฏิบัติยังไง สามเหลี่ยมแล้วก็มีกากบาท สามเหลี่ยมแล้วก็มีกากบาทนักเรียนคิดว่า มันควรจะ ยังไง ถ้าสามเหลี่ยมแล้วมีกากบาทเนี่ย ต่อไป เก็บเสื้อผ้าข้อไหนสะดวกต่อการนำไปเก็บแล้วก็รีด เก็บแบบไหนที่มันสะดวก เวลาจะเก็บไปรีด เก็บไปเอาไปเก็บพับเก็บไว้แล้วก็เอาไปรีด ทันไหมคะ ต่อไปข้อ7ข้อไหนนักเรียนคิดว่าเป็นขั้นตอนการตากเสื้อผ้าที่ทำให้เสื้อผ้าสีไม่ซีด สีมันจะไม่ซีด เราจะทำแบบไหนเป็นขั้นตอนไหน เสื้อผ้ามันจะไม่ซีด ถ้าผ้าสีเนี่ยไม่ซีดเลยนะคะ ข้อ8เรียงลำดับการพับเสื้อผ้าซิเมื่อกี้พับไปแล้วอ่ะ อันไหนถูกต้องที่สุดเลย เขาเรียงลำดับให้นักเรียนแล้วนะเนี่ยสมมติว่าเรียง พับกางเกงในเนี่ย ถ้ากางเกงในก็อันดับแรกเขาให้พับเป็น เล็กๆก่อนแล้วก็มาพับแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือเสื้อเนี่ยพับแบบนี้แบบนี้กางเกงพับอย่างนี้ ผ้าเช็ดตัวพับแบบนี้อันไหนถูกต้องที่สุด ข้อ9ขั้นตอนไหนการรีดเสื้อผ้าที่ไม่ทำให้เสื้อผ้าไหม้ ตอนรีดยังไงเสื้อผ้าไม่ไหม้อ่ะ เสื้อผ้า จะได้ไม่ไหม้นะคะ ข้อสุดท้าย ขั้นตอนไหนที่ทำให้ซักให้เสื้อผ้ารีดง่ายแล้วก็เรียบขึ้น ทำให้เรารีดผ้าง่ายแล้วก็เรียบขึ้น ก็เรียบเลย เสร็จไหมคะ ทันไหมเอ่ย ทันไหมคะ ทันนะ อ้าว พร้อมยังอ่ะ พร้อมจะตรวจยังเตรียมปากกาแดง เพราะเหตุใดต้องใช้ได้สีเดียวกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม
ข้อสี่ค่ะ
กลมกลืนและสวยงามครับ
เพราะกลมกลืนแล้วก็สวยงามค่ะข้อสี่นะคะเพราะกลมกลืนแล้วก็สวยงามต้องใช้ได้สีเดียวกับผ้านะคะ ตรวจถูกเลยคนไหนผิดกากบาทข้อที่ถูกไว้นะคะต่อไปข้อสองสอยซ่อนได้เมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกไปแผลบๆเนี่ย ว่าสอยซ่อนได้มันประเมินงานจากสิ่ง
ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
เห็นเส้นได้น้อยที่สุดใช่ไหมคะ เก่งมากข้อหนึ่งนะคะเห็นเส้นได้น้อยที่สุดต่อไป ถ้าใช้ตะขอรัดตะขอเกี่ยวเนี่ยต่างกันเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไร สมมติใช้อันเล็ก
เกี่ยวกันไม่ได้
ตะขอเกี่ยวอันใหญ่ตะขอรับอันเล็กอะไรแบบนี้อันเล็กอันใหญ่อย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่า
เกี่ยวกันไม่ได้
ข้ออะไรคะ
เกี่ยวกันไม่ได้
ข้อสองใช่ไหมลูกเกี่ยวกันไม่ได้เนาะ ถ้าหากว่าใช้ต่างกันมันเกี่ยวกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะข้อที่สองนะคะ ต่อไป เสื้อผ้าลักษณะไหนที่คิดว่าใช้แปรงซักผ้าแทนด้วยมือตามปกติ เพราะมันซักไม่ออกอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ทำไงดี
ผ้าคาดติดแน่น
เก่งมาก ข้อที่สองนะเสื้อผ้าที่มีคราบติดแน่นเลยเราจะต้องใช้แปรงนะขัด นะคะใช้แปรงขัด ต่อไป ถ้าป้ายสัญลักษณ์แบบนี้บนเสื้อ
ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งไม่ใช่
ข้อที่หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งครับ
เก่ง เก่งมาก ไม่ใช้น้ำยาฟอกขาวใช่ไหมลูกเก่งเก่งนะคะสามเหลี่ยมแล้วมีกากบาทต่อไปข้อที่หกเก็บเสื้อผ้าข้อไหนสะดวกต่อการนำไปเก็บแล้วก็รีด
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งใช่ไหมคะต้องแยกเก็บเสื้อผ้าที่ เราจะรีดแล้วก็ไม่รีดใช่ไหมคะต้องแยกเก็บกันจะได้สะดวกหน่อย ต่อไปข้อเจ็ด ข้อไหนในขั้นตอนการตากผ้า
ข้อสี่ค่ะ
ตากเสื้อผ้าที่ไม่ทำให้เสื้อผ้าไม่ซีดอ่ะ
ข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่นะเวลาเราตากเสื้อผ้าเราต้องกลับนะคะลูกนักเรียนต้องกลับเสื้อผ้านะ คนไหนไม่กลับมีไหม ต้องกลับนะคะทั้งกางเกงทั้งเสื้อนะคะต้องกลับเอาข้างในออกมาข้างนอกทุกตัวเลยนะคะสีมันจะได้ไม่ซีด ไม่ใช่นักเรียนไปตากซักยังไงก็ตากอย่างนั้นมันก็จะซีดหมดนะคะ ข้อ8ดูซิ
ตอบข้อสองค่ะ
เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ย คิดว่า
ข้อสองค่ะ
พับเสื้อผ้าข้อที่2ใช่ไหมลูกพับเสื้อยืดต้องอันดับแรกเลยไล่ไปใช่ไหมคะเก่งมากข้อ2นะคะต่อไปข้อ9ขั้นตอนไหนรีดเสื้อผ้าไม่ทำให้เสื้อผ้าไหม
ข้อสี่ค่ะ
ข้อที่4เก่งเก่งปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับชนิดของเสื้อผ้านะ ไม่ใช่เพิ่งจะมาติ๊กกันตอนนี้นะคนไหนติ๊กตอนนี้ มองออกเลยเนี่ยนะ ข้อสุดท้ายขั้นตอนไหนที่ทำให้เสื้อผ้ารีดง่ายแล้วก็เรียบ
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ1นะคะพรมน้ำก่อนรีดทุกครั้ง เราต้องพรมน้ำด้วยนะคะ
ครูเดือนคะเรื่องแค่นี้ง่าย ๆ ค่ะทำประจำ
ฮะ
ครูเดือนครับ ตรวจข้อที่สามหนึ่งสามแล้วก็เก้าไม่ทันนะครู
หนึ่งข้อหนึ่งตอบสี่ข้อสามข้อสามตอบสองข้อเก้าตอบสี่
เพื่อนบอกให้แล้วนะ
โอเคฮะ
อ่ะ ได้แล้วนะ ได้แล้วเอาดูคะแนนของตัวเองนับซิแล้วก็มาใส่ เห็นไหมคะเขาบอกว่าได้คะแนน ได้กี่คะแนนคะแนนเต็ม10ได้กี่คะแนน
ได้ 7ครับ
ใส่ไว้เลยใส่ไว้เลย อ่ะ
คะแนน
ใส่ไว้ ให้นักเรียน เดี๋ยวครูดูก่อน2 2 3 4อ่ะ ได้แล้วนะ ถามคะแนนก่อน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้า แล้วก็เป็นเรื่องของการซักผ้าตากผ้านะคะ การเย็บตะขอที่เราเรียนไปการพับเสื้อผ้า นะคะที่เรา ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องรู้ว่าซ่อมแซมเสื้อผ้าตากเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าเป็นยังไงบ้างทำยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็พอแค่นี้ก่อน